เออความคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละเนาะทางญาติพี่น้องก็ได้มาเบิ่งเอา
เตรียมเอา ศพลงห่มลงเย็นพี่น้อง
เออ เออเอาไปใส่รถไว้ท่าเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องเฮาขี่รถจักรได้นะโห
เออถือว่า
ว่าเขาสิย่างเอาบ่ซั่นน่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จักเลยเว้ย
ซีทุกคนทุกท่าน
ไม่ขี่รถเมื่ออะไรก็เมื่อเลยแหละ สิไปย่างแนวใด
เออเอาไปรถไปรถเครื่องที่ให้ในแมนมดนี่
แล้วใช่อะไรไม่ใหญ่นะหายอีกแล้วเฮ้ยพวก
เออ เออเอาไปอันนี้ก็มอดมอดได้เนาะเออธูปเทียนเอาไปมอดซะก่อน
ยาย
เออ
เจ้าสิไปบ่ไปขึ้นรถน้ำเขา
ไปไหม้บึบอยู่รถนี่เว้นไหม
ไปขึ้นรถน้ำเขาเด้อคันเจ้าสิไปเด้อ
เออมันลมเนาะ
น้ำเมซี่ผู้ก็ได้
เออแมนเบิดผ่านไล่ๆของเพิ่นไหม เออเจ้าหน่อย เออทานเรียนเพิ่นสิเอาดอกเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นหาเท่านึงเนี่ยเนาะ หาบัดนี้กระทั่ง เออผู้อยู่เฮือนก็จัดแจงเด้อเออล่างตามที่คล้องกับบ่ให้นั่นเนาะเฮาฮดใส่พอเป็นที่อะไรมันสิเปียกเนาะเพราะว่าเขาตั้ง
ไปรถไปรถไปรถ
เออติดน้ำอบน้ำหอมใส่เนาะเออยำใหญ่ใส่สวยไปแล้วบัดนี้ทาง เออลูกหลานเฮาก็ถือว่าเป็นคนละคนแน่เนาะเออความหักความแพงก็ถือว่าบ่ได้มาอันนั้นแหละบัดนี้เนาะมันจะความคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละเนาะไปเกิดดีถึงสุขเออสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนาะเออถือว่ามีญาติพี่น้องทุกภาคส่วนเออได้มาส่งเสียเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เออรวมอายุในกาเก้าเจ็ดแปดปีเลยแหละพี่น้องเนาะกำลังเหตุกำลังสร้าง
บ้านแล้วว่ามีเดือน
เออก็ถือว่าคนที่บ่คิดคาดฝันก็ถือว่าเป็นนาที
ก่อนได้ใด
ประเทศสเปนได้สามสามเว้ยสามสามสี่แหละ
สุดท้าย เออในวันที่สิบหกเนาะเวลา
แล้วว่ามั่วแล้วซะฮะ
เออแปดโมงปลายในเนาะก็ถือว่าได้
อืมหมูหมัวพอบันเนี่ย
เพราะบ้านหล่อเนี่ย
อ่อนเหรอ
เออเกิดขึ้นพี่น้องเนาะ
เขาบ่หายลูกชายมาหาเนาะ
เจ้าเอา
ใช่ไหมดิ
เออพาเอาพากันตัดจวดไป
บวชเขาก็ห้ามเอ้ยเฮาเฮ็ดละงานน่ะ
แม่นแล้วก็ห้ามแล้ว
เด้อ
เออเฮาเฮ็ดละงานได้
เออ เอาศาสตร์ให้เราบอกเขาบอกให้เอาไปพื้นหนึ่งเด้อเออเอาไปเออตัวนี้เอาไปเด้อศาสตร์นี่เด้อ
สาต้องห้องเอาไปเลย
เออเอาไปเลยไปเลยเอาไปให้เบิดเออตัวนี้เอาไปให้เล่าศาสตร์เนี่ยเอาไปศาสตร์ที่ว่าอยู่ในโลงศพเนี่ยเอาไปเลยให้เพิ่นเอาเอาไปเลยก็บอกยังเฮืออยู่
อืมแม่ชม
อืม
เออ
กระปึ๊กคักแม่ดูไปดิ
เอาไปเลยตัวเองเอาไปเลยมันยังเฮือออก
ไปเอาอะไรกว่าเอ้ย
บอมาเปลี่ยนได้ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยน
บ่
เอาไปเลยไปเลยไปแล้วไปเฮือจาก
เอาทิ่มอีกแล้วบังดูน่ะ
อ้าวแม่ชมน่ะ
เอา
เอาอีเลย
เออตัวเองพิษกันแนวนะ
ทิ่มอีกแล้ว
เอาอีเลย
เออเจ้าพิษเนอะเอาไปเลยไปได้ว่าฮุกจากโลด
เอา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 
เออ
เอาอีเลย
เอาเออเปลี่ยนคนบ่าเนี่ย
เออ สามเปลี่ยนฮะ
<laughs> สามคน
บอต้องเพื่อนเดียวพอ โอ้
สามคนบ่าย
นั่นแหละมันก็จะ ถั่วเทาที่บุตร
อืม คนก็แบบว่าบ่หลายก็หลายอยู่ได้ใหญ่บัดมาโฮมกัน เนาะ
อืมคนร้ายอยู่
สารรถยาย หลีกเด้อ
ไปกันให้ว่างบ้านนี้
โอ้ยอีเหน่าอันนี้
เออบ้าน ซานทีมอีเมท่าตัวน่ะซานบ่เอาไปซานซื่อๆแม่เอาพื้นเดียวที่ห้องละพ่อ
เอาไว้พื้นนี่เอาไว้
ห้องคนเดียวเลยยา
ผู้ใช้สติดีก็ยิกมันเมื่อแม่
<laughs> โอ้ย
เอ้าเป็นตะหัวได้เขาเจ้าเดี๋ยวยุบยุบยิบยิบหัวคนเขาเจ้าอยู่เด้ หัวเนี่ยไหน้ำ
อันเถอะ เออหัวในหายน้ำกันยังว่าพี่น้องเอ้ย
หัวเลยนะยิบยิบข้างเบงนะ
เออ
อันอเมริกันเราเป็นทุกอย่างแต่ยุบยุบยิบยิบอยู่หัวจนจะลมจะตาย
<laughs>
ปกติภายนอกตั้งสติบ่อยู่
กัดเมื่อยหัวปัญหายนะเอื้อยสิว่าได้ซะ
หัวมันหายเออ
ว่าบ่เป็นแหล้ว
อันเดียวนี่ยุบไปยุบมาเท่ากันหัว
เออ แต่แต่ยืนคอย ยืนคอยลี่หายน้ำดุง ควันเด้อ คนก็หลายอยู่เด้เนาะว่ามาโฮมกัน <coughs> เขาเจ้าสิเปิดเพลงพี่น้องเอ้ย ว่าเน้นไห้น้ำเหล้าสองหยกสามหยก เมื่อยแต่ไห้ บ่ไปก็อย่ายาย นำลูกออกมา <coughs> อ้าวบ่คัดเล่าสนางเราอยากไป
ไปวัน
คือบ่เอาขี่รถจักรสนาง มันเมื่อยแล้วอย่างนะ ดูพี่น้อง อยากไปนำลูก อะไรมันขี่ซาเล้ง ดูนะ เฮ้ยสอนแล้วไปเนี่ยฮะ มันอยากจะโทษนั่น โอ้ย อยากไปนำลูก เอ้ยยายก็อยากมา กับป้าอับเด้ เฮียงกับพ่อใหญ่จันทา เฮียงกับพ่อใหญ่เขาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบ่เปิดแดนให้เรา
อืม
นี่ไง เก็บน้ำก่อน เออเออเออปักมือแล้วบาดนี้
กกเสือกเลยนะคะแม่อุ้ยอยู่ใน แม่
จักแล้ว
กกเสือกกกเสือกใหญ่คือว่าอยู่หลัง นี่แหละนี่หลังนี่
เอาไหนยายเอาไปไหน
อืม
คือคือบุเกียรติเขาเหล็กนะกู ก็ได้
อิหยังเกาะ
ว่าจะดูดีเลย
เฮ็ดหยังน่ะน้องสร้าง บ่ ไป เออเขา
ของมันแข็งมันหวานเป็นเรื่อง สีกระดอกเดียว
จักดิ บ่ฮู้คือกัน
สวยอีกได้ อืมมันหนักจริง
อืม
คือคือบ่นั่งซาเล้งน้ำกู
เฮ้ยซาเล้งมึงน่ะรับผู้ใดบ่เท่านั้นแหล้ว
ได้ กูว่าแม่นอยู่ได้
กินนะได้มีแต่ว่าแขวเต็มอยู่ เขียวนะใช้ไฟประกันเป็น
อืม ใส่ขมับแล้วนาง เออ
เป้งก็เป็นตะหน่าย
ตกลงเอื้อมันจะเอาอย่าง
เอออย่าท้าเลย
หยาดน้ำยาหยาดน้ำ โอ้ยจนสั่น
มานั่งสื่อ
อืม แล้วจนสั่น
สาดกล้องไปใส่ แม่เขาจะเสียชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ บัดมานั่งสื่อบ่ได้แม่ของเสียชีวิตจะเสียเป็นกูที่นั่งเป็นสั่น กูงงตอนนี้แหละกู ไปน้องกู
<laughs>
อันถ่ายคลิปน่ะผู้ซอยก็ซอยอยู่พี่น้องเอ้ยบาดไห้บาดหัวอยู่ บาดอยากไห้ก็อยากไห้นำยายอยู่ เด้น่ะมันไห้นำเสี่ยวมันละอีอันนี้ก็
เป็นโง่หลายแฮ่งกระติกน้ำตาออกง่าย
<laughs> มันไห้นำเสี่ยวมันแหละ
สู้ๆเด้อนิ่งๆสู้ๆเด้อ
มามื้อนี้ก็หัวขวัญมันเบิดมื้อมันเว้าให้หัว แล้วกูก็ไห้นำมึงซะมึงอย่าไห้นะนาง จนกูก็ไห้กูแฮ่งน้ำตาหม้ออยู่ อืม
มันซ่านเบิดยังว่าอยู่
ไปสั่งหน่อยบ่
มันไห้ มันไห้
เพื่อนรักฮะ
เพื่อนรักมัน
สั่งหน่อย
เพื่อนรักเคยไปนำไปไสก็ไปนำกันเด้ ไปเล่นหมากไฮโลเล่นนู่นนี่นั่นไปเที่ยวงานก็ไปนำกัน
มึงเป็นเพื่อนหรือเปล่า
พันว่าสิได้มาส่งกันพี่น้องเอ้ยมัน
สั่ง บ่ให้ได้สั่งน้อย เดี๋ยวหมุนเป็นห่วง
อืม
จอยเอื้อยมัน
แบตเบิด
อิหยัง
แบตเบิดเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แบตเบิดบ่ แบตเบิดแล้วยับออก
ครับ
นะ
คือหนา
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้ออีลอยนางขวัญเอ้ย ไป ออก พู้น